สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพวกเรา Forbidden Fruit ค่ะ
Forbidden Fruit นะคะ ดาด้าค่ะ
สองค่ะ ก็วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราด
ตราดค่ะกำลังข้ามไปที่เกาะหมาก
แต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่2คนแน่นอน
สองคนเท่านั้นค่ะ
เรายังมีสาวๆอีก4 คน
สี่คนเราก็ไม่ได้อยู่กันแค่สาวๆนะคะ
ใช่ค่ะ เราอยู่กับผู้โชคดีอีก6 ท่านที่
หกท่านจาก
กิจกรรม Forbidden Fruit Utility Bonus Round
ว้าว
เป็นโบนัสแรกของเรานะคะ ที่แจกให้กับทุกท่านที่สะสมการ์ดของเรา ใครที่ยังไม่ได้สะสมก็อย่าลืมรีบสะสมกันนะ
งั้นเราก็ไปกันเลย ไปเลย นี่เราก็ถึงเกาะหมากแล้วนะคะ เป็นเรียบร้อย
เกาะหมากโคโค่เคฟ
ที่พักก็คือน่ารักมาก
ก็เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะคะ ที่สะพานตรงนู้นตรงนู้น
แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็
ใช่
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ รูปแบบมุมไหนก็ปังสวยมากทุกคนคือแบบค่ะ
สวยมาก เป็นสะพาน
ที่ยื่นออกมาในทะเลก็คือแบบยาวมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ยาวมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ตอนนี้กำลังมีการถ่ายรูปกันอยู่
เขากำลัง
วันนี้ทุกคนแต่งตัวแซ่บมาก
ถ่ายรูป ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะแฟร์ค่ะ ก็มุมสวยนะคะ วิวดีมาก
ใช
ใช่บรรยากาศดีมาก
่
บรรยากาศดีไม่ร้อนเกินไปด้วยเนาะ
ค่ะ ใช
ใช่แล้ว
่
อากาศเย็นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะลูกกวางค่ะ
นี่ชื่ออะไรคะ
คนดีคนเด
คนดีคินเก่งคนเดิมของ
ม
น้อง
สอง
พี่ใบตองตอนถ่ายขอแบบ
ไม่อันเนี้ยมองได้ไง
ประเทศไทยใช่หรือไม่
We're driving cars on a Mars tonight. We're passing up to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่เกาะหมานะคะ แล้วก็มาที่จุดลงทะเบียนมารับเสื้อค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เราคือผู้พิชิต
นั่นเอง
ไปค่ะ วิ่งวิ่งกี่โลดีวันนี้
ไปค่ะ Forbidden ค่ะเราก็มาทำกิจกรรม Trash Hero นะคะ โดยการเก็บขยะริมหาดกับเพื่อนๆ มีเป็นเยอะแยะมากเลย แล้วก็เพื่อนๆข้างหลังเนาะมันเป็นนี่นะ impossible นะ มันมีน้ำตรงกลาง ไม่อยากเหยียบอ่ะ
เร็ว
ตายจมน้ำตายค่ะ นอกจากแบบเราจะมี Forbidden Fruit นะคะ ก็จะมีพวกทูตวัฒนธรรมนะคะ มาทำรายการค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่หรอก นี่เรามีถัง
นี่ค่ะ
มาเที่ยวเราก็ต้องแบบทำตัวให้เป็นประโยชน์ในการเก็บขยะริมหาด ขอเชิญคุณลูกเกมค่ะ ลงในถังเลยค่ะ
ลูกเกล
เฮ้ย มันมีขยะ มันมีขยะ เฮ้ยตื่นเต้นนะได้เก็บขยะ
ได้เยอะแบบ
เก่งมาก นี่ด้วย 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 หลอดหลอดหลอด
หลอกใส่เด็ก
น่ารักมากค่ะเชือก นี่ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล มีหมาทะเลด้วยนะ
สวัสดีค่ะ นะคะทุกคนและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่งาน Sexy Run แล้วนี่แล้วดูสาวๆแต่ละคนนะคะ โอ้โห ชุดเป็นไงพร้อมมาก ขอท่า warm คนละหนึ่งท่า ดาด้าขอท่ายืดหน่อย น้องแฟง นี่คือท่า warm ค่ะทุกคน
นะครับออกตัวมาถึงที่แล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ที่สุดดูเหงื่อสิคะ
เหนื่อยมากสภาพ ไปยังไป ไปวิ่งพร้อมกัน
และคุณสามารถไปช้อปปิ้งทานอาหารนะครับกับเราพ่อค้าแม่ค้าชาวเกาะหมากได้ด้วยนะฮะ วิ่งนะครับคุณเข้ามาแล้วนะครับได้ทั้งหมด2ครั้งนะครับนั่นคือเข้ามา
เหรียญแรกของโบตา
บูธทางซ้ายมือได้เลยนะครับ
ได้มาด้วยความยากลำบาก เส้นชัยแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เลย
ใช่ตั้งใจวิ่งออกกำลังกายทุกวัน
เพลินกับแบบบรรยากาศ
ชมวิวไปเรื่อย
แต่ว่ามาวิ่งที่เนี่ยครั้งแรกเลย เหมือนกันนี่ก็ครั้งแรกเนาะบรรยากาศดีได้แบบว่าเป็นการวิ่งนะคะ 5 กิโลสำหรับสาวๆ Providence เนาะแล้วก็วิ่งแบบท่ามกลางนะคะริมหาดสวยๆใช่แล้วตลอดทางค่ะก็เจอกับพี่ๆนะคะชาวบ้านพี่ๆเกาะหมากค่ะ
คอยให้กำลังใจเรา
ให้กำลังใจ
มีชวนกินมะม่วงด้วยอ่ะ
จริงเหรอ เติมพลังงี้
มะม่วงน้ำปลาหวานมาเร็วมาเร็วเราก็แบบอยากกินนะแต่แบบ
เดี๋ยวจุก
ไม่ได้ค่ะต้องวิ่งก่อน
น่ารักมากพวกเราก็แบบสนุกสนานกันไปแต่พี่ๆนะที่มาเป็นผู้โชคดีในโลกบอลนัดเราของเรานะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง
เราไป
นี่ค่ะคนแรกนะคะที่ถึงก่อนพวกเรา
ในการเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
เหนื่อยเหนื่อยครับ เหนื่อยมากครับ
ไม่ทราบว่าพี่มีเคล็ดลับอะไรในการฟิตเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกบ้าง
ไม่มีครับ
เพราะว่าพี่มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
หรือว่าแบบมีใจล้วนๆที่จะมาวิ่งเลย
ใช่ครับ มีใจมาวิ่งล้วนๆเลยครับ
แต่ว่าทิ้งพวกเราไว้ข้างหลังเลยนะ ไม่รอเลย
ก็ที่มานี่คืออยากมาวิ่งเฉยๆครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น
อีกคนนึง
รอไปอีกรอไปอีก
ทำไมหมั่นไส้เนาะ
หมั่นไส้ครับหมั่นไส้
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่วิ่งแล้ว
เหนื่อยครับ <laughs> ตอบแบบจริงใจ
ก่อนมาได้ฟิตอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้ฟิตอะไรเลยครับ
เป็นครั้งแรก
ใจล้วนๆเลยที่เข้ามาเส้นชัยเนี่ยคือใจล้วนๆเลยมุ่งมาอยู่เส้นชัยเลย
ล้วนๆเลยครับ
ตัดภาพไปที่คนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มาลูกวาง
ดูไม่ค่อยเหนื่อยสุดเลยแต่ว่าเก่งมากๆเพราะว่ามีใจที่จะมาวิ่งกับพวกเราอันนี้ก็ต้องปรบมือให้
ตบมือค่ะ ตบมือให้พี่รุธ
น่ารักมากเก่งมาก
เย้
ยังสบายดีครับ
เหนื่อยไหมคะตอนวิ่งชอบตรงไหนที่สุดในการวิ่งหรือรู้สึกท้อที่สุดตอนวิ่ง
ถ้าเอาเรื่องจริงก็คือเนินใช่เพราะเนินมันเยอะ
อุปสรรค
ใช่เอาพอรอบข้างมันไม่มีอะไรเลย นอกจากสีเขียวๆอะไรเงี้ยมันก็สบายตา
ธรรมชาติแต่ตัวเราชอบการออกตัวที่สุด
ทำไมเพราะว่า
ตอนนั้นฟิตมาก
เพิ่งเริ่มไง
ตอนนั้นเราได้เหยียบทรายนุ่ม
ลูกกวางชอบทรายชอบวิ่งริมหาดเนาะ
ใช่
ถ้าสมมติว่ามีครั้งหน้าได้ผู้โชคดีอีก หรือมีกิจกรรมนี้อีกจะมาวิ่งไหมคะ
แน่นอนครับ
โอเค เรามีเพื่อนวิ่งปีหน้าแล้ว ไว้ไปเจอกันในกิจกรรมอื่นนะคะ
สนุกมากครับยินดีแล้วก็ขอบคุณทีมงาน Forbidden Fruit มากครับ ที่ แบ่งปันประสบการณ์ให้กับ Collector นะครับ พอมีการ์ดไปแล้วก็ยังมีกิจกรรมอะไรมากมายที่มาทำกันอย่างนี้ก็ยินดี ครั้งหน้าถ้ามีอีกก็อยากจะเข้าร่วมใหม่นะครับผมก็ยินดีด้วยแล้วขอบคุณ Forbidden Fruit อีกทีหนึ่งครับผม
ก็รู้สึกสนุกดีครับ ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการวิ่งอะไรเงี้ยจริงๆการวิ่งเนี่ยมันสำหรับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับผมแล้วก็มีการมาร่วมกิจกรรมกับสาว ๆ จาก Forbidden Fruit ด้วย ซึ่งก็มีความสนุกมาก ๆ เลยครับผมสำหรับใครที่ยังลังเลเกี่ยวกับ Forbidden Fruit อยู่นะครับ ก็ลองศึกษาดี ๆ ว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ นะครับสำหรับทริปอย่างนี้นะครับผมก็ลองศึกษากันดูนะครับแล้วถ้าสนใจไงก็มาร่วมกันครับ
จบแล้วทริปนี้นะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เวลาที่เราจะกลับไปกทมหรือกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง
เหมือนได้มาทำกิจกรรมด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นด้วย ก็สนุกเนาะได้มาจอยกันแบบสาวๆอะไรเงี้ย แต่นอกจากสาวๆก็ได้เจอแบบพวกพี่ๆผู้โชคดี ถ้าใครอยากมาแบบสนุกกับพวกเราแบบนี้เนาะก็ติดตามได้เลยที่ Utility แบบว่ารอบหน้า จะมีอะไรบ้างสิทธิพิเศษอะไรเนาะ
ใช่ แล้วมาดูว่า Forbidden Fruit ครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนจะไปทำกิจกรรมอะไรจะมีผู้โชคดีหรือมีแขกรับเชิญ จะไปทำที่ไหน อีกก็ต้องอย่าลืมติดตามดูพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ จะไปสร้างความวุ่นวายหรือชวนพวกพี่ไปเหนื่อยที่ไหนรอบหน้าก็รอติดตามเนาะ
จอกแจ็ค
สุด
ใช่ ก็ถ้าใครเห็นคลิปแล้วยังแบบว่าอยากสะสมการ์ดจังเลย ก็อย่าลืมติดตาม Forbidden Fruit ของเราไว้ด้วยนะคะ
ใช
ใครยังไม่ได้สะสมก็อ่ย่าลืมรีบซื้อรีบสะสมกัน
ใช่แล้ว
จะมีอะไรแซ่บๆมาเซอร์ไพรส์อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
โอเคไปลงเรืออะไร
เพราะเอ้ยอย่าลืมว่าเพราะว่า Forbidden Fruit มากกว่าของสะสม
สโลแกนเราโอเคไปลงเรือแล้วบ๊ายบายกระโดดลงไปเลย ไป
พวกเรา Forbidden Fruit